สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผมก่อนอื่นนะครับสวัสดีทักทายพี่ๆชาวรถบ้านหลักหมื่นของเราก่อนนะครับพี่วันนี้นะครับ ที่ทุกคนรอคอยและผมก็รอคอยเหมือนกัน มาแล้วครับผมคันหน้านะครับโทรหากันจัง โทรหาทุกวี่ทุกวันนะฮะ โตโยต้าโดเรมอนเข้าหรือยังโตโยต้าโดเรมอนเข้าหรือยัง นะ จัดให้แล้วครับวันนี้ จัดให้แล้วฮะ รถมือเดียวครับผมคันนี้เป็นรถของกระทรวงเทคโนโลยีนะครับผมของจังหวัดชัยนาทนะครับผมนะคันนี้ไปซื้อจากเจ้าของมานะครับผมนะ ไปซื้อจากเจ้าของโดยตรงมานะครับรถนะครับภาษีพรบไม่ขาดแล้วก็ที่สำคัญมีประกันภัยชั้น3แบตเปลี่ยนใหม่ล้อยางเปลี่ยนใหม่นะครับผมปี24นะครับนะแบตเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ ธันวาเมื่อปีที่แล้วนะครับเปลี่ยนได้2เดือนกว่าเข้า3เดือนนะฮะ รถคันนี้เป็นเครื่องคาบิวกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เห็นฟิล์มดำๆไหมเป็นฟิล์มไฮสคูลรอบคันกระจกไฟฟ้า4บานนะครับผมนะล้อแม็กทั้งหมด4วงแล้วสีสันนะครับผมตีให้นะครับ 80% สวยนะครับคันนี้สวย นะคันนี้สวยขอบเบรดรอบคันสวยงาม ครบสมบูรณ์จบทุกรูปแบบนะครับนี้พร้อมใช้งานนะครับแทบไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วเติมน้ำมันขับอย่างเดียวตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะเป็นเครื่องคาบิว 1,600 ซีซีนะตัวนี้นะครับ AE 92 Limited Edition นะครับผมนะรถเล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะครับนะเล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมคันนี้สมบูรณ์แบบที่สุด สมบูรณ์แบบนะครับผมนะดูนะริ้วรอยรอบข้างขอบประตูคันนี้นะครับผ่านการเก็บสีมาแล้วนะครับแต่สีเป็นสี 2K สีออกประกายเพชรอย่างเงี้ยออกประกายเพชรโหตัวนี้ ไม่ได้ล้างอะนะแต่สวยดูดิมันจะออกประกายเพชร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 เนี่ยแต่รถไม่ได้ล้างเลยนะรถไม่ได้ล้างเลยดูนะ โอ้โหดูในรูปยังสวยนะครับผมนะตรงปกแน่นอนนะครับผมรถคันนี้นะเดี๋ยวค่อยฟังราคาไม่ต้องใจร้อนดูรอบคันกันก่อนนะครับผมนะมาแล้วโดเรมอนที่ทุกท่านตามหานะครับผมมาแล้วลูกจ๋านะครับนะมาแล้วผมหามาให้แล้วนะครับผมนะ ใครไวก็ได้นะครับผมไม่รับจองปากเปล่าที่ผ่านมาในแต่ละคันรับจองปากเปล่าผมนะครับลมๆแรงๆไม่รับจองนะครับแล้วเวลาผมขายไปนะครับ งองแงนะครับนะงองแงนะ <laughs> มีลูกค้าของผมงองแงนะครับว่าทำไมไม่เก็บไว้ให้ผมนะครับผมบอกแล้วว่าใครเร็วก็ได้ไปนะใครมัดจำก็ได้ไปนะครับนะไม่ว่าจะมารับเองไม่ว่าจะให้ผมเดินทางไปส่งนะครับผมนะ วิดีโอคอลดูรถตัวจริงก่อนได้ผมขายรถมาแล้ว300กว่าคันไม่ต้องห่วงครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับหารถนะใครที่เป็น FC ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับผมนะมาแล้ว มัวแต่มองมัวแต่จ้องนะว่าจะโทรตอนไหนนะนู่นนี่นั่นไม่ได้กินนะครับผมนะมาแล้ว <laughs> ดูขอบโคตรสวย สวยหมดนะ 1.6 SE Limited นะครับผม Toyota Corolla นะครับผมนะ สวยนะ สวยงามดูดิ ท้ายเทยสวยงามดู โอ้โห สีเต็ม สีเต็มนะ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะ แต่สีเต็ม สีสวย คันนี้ยางปี 24 นะครับนะ มาดูชมภายในกันนะครับผม ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมนะ สีเก็บมาดีนะ สีเก็บมาดีนะ อาจจะมีแบบร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะแต่เก็บมาดี ลูกยุ่งลูกยางสวยงามคมกริบนะครับผมนะ กระจกดู สวยงามคมกริบนะครับผมนะ ซอกซอยอะไรนะสวยงามคมกริบนะครับผมนะ ดูรถดิดูดิดูดิ ดูดิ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  ดูดิดูคอมแอร์หมุนแอร์เย็นฉ่ำโช้คเก็บมาแล้วทั้งหมด4ต้น ช่วงล่างเก็บมาแล้วหมดทุกอย่างนะครับนะลูกมุ่งลูกหมากนะครับผมนะยางกันเผานะครับกันฝุ่นเก็บหมดเรียบร้อยนะครับนะ โอ้โหรถเอกสารชุดโอนครบเอาไปโอนอย่างเดียวนะรถผมโอนได้ทั่วประเทศไทยนะครับโอนได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคันนี้ ดูเป็นไงโอ้โหสีสันเป็นสีฟ้านะฟ้าออกฟ้าค็อกเทลสวยๆนะฟ้าเขาเรียกว่าดูอะสวยอะนะสวยเขาเรียกว่าสวยอะเป็นไฟ2ชั้นอย่างนี้ด้วยนะเป็นไฟหัวนอก2ชั้นอย่างนี้ด้วยนะครับผมนะ PPFC นะครับผมนะดู นะ ดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขยับรถนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะแล้วขยับรถนะฮะให้พี่ๆครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ว่าพี่ๆเขาจะมาได้หรือเปล่านะรถจอดฝางรีวิวจอดฝาง ไป ขยับรถแป๊บหนึ่งนะครับนะ ทางใหญ่เบลอเบล่านะครับนะ มาขยับดูภายในนะครับนะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับนะมารีวิวภายในกันก่อนนะครับนะระบบนะความร้อนนะครับผมนะ เข็มวัดรอบความเร็วนะครับถังน้ำมันใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับนะและที่สำคัญนะครับ ซีดียังเก่านี่ใช้งานได้นะใครไม่ชอบไปเปลี่ยนนะครับมีนาฬิกานะครับคอนโซลนะครับ ก็สวยนะครับนะช่องแอร์ไม่มีล้มนะครับช่องแอร์ไม่มีล้มนะแล้วก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยแตกๆอย่างนี้นะแล้วก็ช่องลำโพงอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับกระจกไฟฟ้าสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ4บาน นะครับนะขึ้นลงได้ปกติเลยนะครับนะขึ้นลงปกติทั้งหมด4บานเลยนะครับตรงนี้ก็กดได้นะตรงนี้ก็กดได้นะ นี่ขึ้นลงทั้งหมด4บานเลยนะข้างหลังเอื้อมไม่ถึงผมกดฝั่งนี้นี่วะ นี่ขึ้นลงลื่นๆนะครับนะ ขึ้นลงลื่นๆเลย บานนี้นะครับนะนี่เป็นไง ประมาณนี้นะครับผมนะฝั่งนี้อาจจะมีนิดนึง นะครับผมนะ ก็เดี๋ยว นี่นะครับเก๊ะคอนโซลนะครับนะเก๊ะคอนโซลนะครับนะใช้งานได้ครบนะครับนะนี่เก๊ะคอนโซลใส่เหรียญนะครับที่จุดบุหรี่ใช้งานได้ครบนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับนะแล้วก็มีเก๊ะกลางอย่างนี้นะครับผมนะผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในนะแล้วผมดูให้นะ ว่าเลขไมล์นะครับนะสลับยางโอ้ อีกวิ่งอีกเป็นหมื่นกิโลนะครับนะ วิ่งอีกเป็นหมื่นกิโลนะครับผมนะ นี่อันนี้ยางน้ำมันเครื่องอ่ะ น้ำมันเครื่องอ่ะน้ำมันเครื่องถ่ายด้วยหรือว่าน่าจะเปลี่ยนพร้อมยางนะน้ำมันเครื่องเนี่ยนะเพราะเขาค่อยมาอย่างเงี้ยน่าจะเปลี่ยนพร้อมยางนะโอ้น้ำมันเครื่องอีกเป็นหมื่นกิโลนะอีกเป็นหมื่นกิโล แต่เตอดังนะครับนะที่ปัดน้ำฝนอะไรใช้งานได้ครบนะครับนะ ใช้งานได้ครบหมดนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวมาชมนะครับผมนะ ชมเบาะหนังนะครับผมนะข้างหลังเป็นเบาะหนังอย่างนี้นะครับผมนะสวยงามนะครับนะเป็นเบาะหนังสวยงามอย่างนี้นะครับนะ นี่ดูได้นะครับผม นะนุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับเบาะหนังนุ่มๆอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปถ่ายข้างนอกนะครับนะข้างในก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับนะ แล้วก็มีตำหนิอยู่นะครับผมนะเบาะหน้านะใบเดียวนะครับตัวนี้ไปหุ้มใหม่นะครับหรือว่าซื้อตัวหุ้มมาก็ได้นะตัวนี้ไปหุ้มใหม่เอานะไปหุ้มใหม่มาตัวเดียวนะนอกนั้นสวย นะนอกนั้นสวยบัตรได้เดิมอ่ะพี่ๆนะดูได้เดิมนะโอ้โหดู ตะคงตะเข็บเดิมนะไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะผมเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยรถมาก็รีบรีวิวให้พี่ๆ FC เลยนะโอ้แต่สวยนะแต่สวยดูดิ โอ้โหดูนะ สวยเลยทะเบียนก็สวยนะนี่นะรถคันนี้นะครับผมติดตั้งระบบแก๊สมาแต่ไม่ได้ใช้แก๊สนะรถคันนี้ติดตั้งไว้เฉยๆนะครับนะเผื่อบางทีนะครับนะผมไม่ได้เอาออกนะอยากติดตั้งแก๊สสามารถติดตั้งได้เลยนะครับรถคันนี้ติดตั้งระบบไว้เฉยๆนะครับแต่เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับไม่ได้ใช้แก๊สนะผมบอกไว้ก่อนนะครับมีระบบทั้งหมดนะครับผมนะรถคันนี้ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับผมนะ นี่เครื่องนิ่งๆอย่างนี้นะครับนะเครื่องนิ่งๆอย่างนี้เลยดูเงียบๆเงียบๆอย่างนี้เลย คานเดิมนะครับคานเดิมหมดนะครับผมนะกับสีเพจเดิมสวยอย่างนี้เลย นะเพจเดิมสวยอย่างนี้เลยนะครับผมนะดูเครื่องนิ่งกริบเลยนะแล้วก็มีกันร้อนอย่างนี้เลยนะครับผมนะดูแบตใหม่นะครับนะดูได้เลยแบตใหม่ เมื่อ5 ธันวาคม 67นะครับผมนะกระทรวงการไฟฟ้านะครับรถนะครับเขาเอามาเปลี่ยนให้นะ เทคโนโลยีการไฟฟ้านะครับผม จังหวัดชัยนาทนะครับนะเป็นเจ้าของนะครับนะคันนี้ นะเป็นหน่วยงานราชการเหมือนเดิมนะครับ ว่านะอาจจะมีตำหนินะครับ ว่าทำไมผมมีแต่หน่วยงานราชการไม่มีก็ผมไปซื้อรถจากเขามาแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะผมก็เลยเดี๋ยวมีท่าน FC นะสมมุติว่ามีท่าน FC ถามผมว่ารถมาจากไหนเนี่ยใครขายอย่างนี้ผมก็ต้องตอบตามตรงนะผมก็โกหกไม่ได้นะ <laughs> ผมก็ตอบนะว่า รถมาจากหน่วยงานราชการก็ผมไปซื้อจากหน่วยงานราชการจริงๆไม่เชื่อผมมีเบอร์นะมีเบอร์ติดต่อเจ้าของให้ทุกคนนะผมจะเขียนลงเล่มนะให้นะไปโทรถามเขาได้นะ ไปโทรถามเขาได้เลยนะครับนะ รถอะไม่เกี่ยวแล้วครับนะว่าจะมาจากจังหวัดไหนนะ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับการดูแลมากกว่านะครับนะ PPFC นะครับผมนะ คันนี้ผมเปิดในราคา 35,000 บาทนะครับผมนะ 35,000 บาทนะครับกับเจ้าโตโยต้าโดเรมอนรถยอดฮิตนะรถติดลมบนตลาดไปแล้วนะครับคันนี้แล้วที่สำคัญขับโคตรดี ขับดีมากๆโอ้โหและอัตราเร่งดีมากขนาดเป็นเครื่องคาบิวนะ โหขับสบายเลยขับมือเดียวขับได้เลยเนี่ย โอ้ ขับง่าย ระบบไฟติดทุกจุดนะครับผมนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหน้านะครับผมนะอ่ะเนี่ย ไฟหน้าไฟท้ายไฟอะไรถอยเถยอะไรติดครบหมดทุกจุดรถคันนี้แทบไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ แล้วก็ไปเก็บรายละเอียดข้างในหน่อยนะใครอยากจะบิวนะครับผมนะอยากจะรีโนเวทข้างในรถก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมนะรถคันนี้มีครบให้หมดแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล่มนะครับการโอนลอยมานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นภาษีนะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยนะครับผมนะมีครบหมดทุกอย่างรถคันนี้ท่านสามารถไปต่อประกันภัยได้เลยนะครับนะไปต่อประกันภัยใช้งานได้ตามปัจจุบันเลยนะแล้วรถดูดิรอบดีมากอะรอบดีมากแล้วผมจะไปปรับขึ้นให้หน่อยหนึ่งนะแต่รอบดีมากนะอาจจะไม่ปรับแล้วอาจจะไม่ปรับแล้วเพราะมันดีมาแล้วอะเจ้าของเขาก็ใช้อย่างเงี้ยนะ เจ้าของอย่างเงี้ยนะอาจจะต่ำนิดนึงนะรอบก็จะอยู่ประมาณสัก600 700นะครับนะ ดูเดี๋ยวใครๆก็มองอ่ะพี่ FC ใครๆก็มองว่าเคียนรถ สมัยนี้มันยังสวยขนาดนี้ได้ไงวะ <laughs> ขออภัยไม่สุภาพนะครับนะ เราเป็นคนบ้านๆนะครับนะผมเป็นคนบ้านๆนะ เป็นคนบ้านๆก็รีวิวตามบ้านๆนะครับผมนะ อาจจะมีคำไม่สุภาพนะครับผม ให้โปรดใช้ การดูการแบบตั้งสติหน่อยนะครับนะ <laughs> ผมเป็นคนง่ายๆครับนะคุยกับผมจบง่ายๆครับนะ 35,000 บาทส่งฟรีระยะทาง150 กิโลส่งฟรีไปเลย150 กิโลนะส่งฟรีให้ด้วย150 กิโลนะครับรออยู่บ้านได้เลยแล้วส่งฟรีให้ยันหัวบันไดบ้านเลยแล้วผมจะเทิร์นรถไปยันหัวบันไดบ้านให้ไปเลยนะไม่ใช่เบรกไม่อยู่นะขับรถนั่นแหละไปจอดหน้าหัวบันไดบ้านนะครับนะนี่โอ้โห 35,000 บาทส่งฟรี150 กิโล พี่ FC นะครับขับส่งให้เลย นะไม่ต้องกลัวว่ารถจะวิ่งไกลได้ไหมรถผมวิ่งไกลมานะครับคันนี้นะครับมาจากชัยนาทนะระยะทาง111 กิโลนะวิ่งไกลมาสบายสบายชิวๆเติมน้ำมันมาเนี่ยเติมน้ำมันหมดแล้วเติมมา300 <laughs> เติมมาน้อยนะขี้งกนะพ่อค้าคนนี้ขี้งกนะครับนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมนะรีวิวทุกครั้งนะครับผมนะน้ำมันตกเกแดงตลอดครับผมนะคันไหนมีน้ำมันมาก็ลูกค้าเขาเติมมานะครับนะผมไม่ได้เติมนะ ครับผมนะอ่ะก็ไม่มีอะไรบ้างนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมนะ เป็นกำลังใจกันให้นะเพจเล็กๆของเรานะครับผมนะกับรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผมนะมาแล้วนะคันนี้นะใครไวก็ได้ไปนะครับเจ้าโตโยต้าโดเรมอนนะครับคันนี้นะฉายานะครับทำไมเรียกโดเรมอนนะเมื่อสมัยอดีตกาลนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นรถที่ราคาย่อมเยานะถูกกว่าชาวบ้านเขาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครึ่งต่อครึ่งเลยนะถูกกว่าชาวบ้านเขาครึ่งต่อครึ่งแล้วทำไมเขาเรียกโดเรมอนเพราะมันเป็นรถคันเล็กนะครับอุปกรณ์ครบครันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะเขาเรียกว่ายังไงอะก็มีกระจกไฟฟ้ามีระบบคอนโซลแอร์มีเครื่องซุ้งเครื่องเสียงนะครับระบบไมค์นะครับผมนะอะไรนะที่เขาแบบนะมีจุกจุกจิกจิกอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเยอะนะครับนะในเทียบกับรุ่นในสมัยก่อนนะครับที่มันออกมาพร้อมกันนะครับนะคือว่าเขาก็เรียกว่าเป็นเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะที่มีของเยอะนะลูกเล่นเยอะนะแต่ราคาถูกกว่าเพื่อนเขาครึ่งต่อครึ่งเลยไม่ว่ารุ่นนี้นะครับออกมา 500,000 นะโดเรมอนขายอยู่ 300,000 อย่างนี้นะโอ้โหคือว่าอุปกรณ์นะครบครันนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่อึดเป็นเครื่องที่ทนอุปกรณ์หาง่ายเข้าได้ทุกอู่นะอุปกรณ์หาง่ายเข้าได้ทุกอู่วิ่งไปตรงไหนคนก็รู้จักนะพี่ๆก็รู้จักกันนะครับผมนะว่าโตโยต้าโดเรมอนนะครับผมนะเป็นรุ่นแบบไหนนะครับเนี่ยผมก็มีให้ดูให้ชมแล้วนะครับว่าโตโยต้ารุ่นแบบไหนนี่เป็นแบบนี้เลยท้ายทับทิมสวยๆอย่างนี้เลย ท้ายนี่เนียนกิ๊บเลยนะ <laughs> ท้ายนี่เนียนกิ๊บเลยนะครับผมนะ <laughs> แต่อย่ามาชนตูดผมนะครับผมนะ <laughs> ท้ายเนียนกิ๊บแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนะมาโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรรีวิวนะครับคือรถพร้อมใช้งานพูดตรงๆนะพร้อมใช้งานนะท่านใดที่อดใจไม่ไหวนะจะโทรมานะครับผมนะเบอร์โทรศัพท์ 0840902878 หรือ @ID นะครับผมนะมาดูวิดีโอคอลดูรถตัวจริงกันได้เลยนะครับผมนะมัดจำขั้นต่ำนะครับไม่ว่าจะส่งที่ไหนผมขอมัดจำไว้ก่อนนะ 5,000 บาทนะครับผมนะมัดจำไม่เยอะไม่มากเกินไปส่งฟรีนะส่งฟรี100กิโลเอ้ย150กิโลนะ150กิโลคันนี้ส่งฟรีให้พิเศษนะ PPFC นะใครที่หาโดเรมอนใช้งานผมส่งฟรีให้เป็นพิเศษนะ150กิโลถามว่าไกลไหมไกลมากๆนะไกลมากๆนะเพราะผมอยู่อยุธยานะไกลไกลไกลมากๆนะ150กิโลเนี่ยมาทั่วไปหมดอะคูลุงโคราชนะไปได้หมดนะชลบุรีระยองก็ไปให้หมดนะเกิน150กิโลนะผมคิด100กิโลต่อ 1,000 บาทนะผมคิด100กิโลต่อ 1,000 บาทไม่แพงนะครับผมนะ200กิโลก็ 2,000 บาทถูกไหม200กิโลนี่ไม่ใช่ใกล้เลยนะผมคิด2,000 บาท นะถูกกว่ารถสไลด์แน่นอนนะครับนะถูกกว่ารถสไลด์แน่นอนนะครับนะใครสู้ค่าส่งมาผมก็ส่งให้ใครสู้ค่าส่งมาผมก็ส่งให้ใครไม่สู้ค่าส่ง ท่านก็ต้องมารับในครึ่งทางเองนะแต่ก็ต้องมัดจำเหมือนกันนะครับผมนะไม่ต้องห่วงครับผมนะรถมีตัวจริงนะ 100% นะครับผมขายรถนะมาแล้วมากกว่า300คันไม่เชื่อไปดูช่องผมได้เลยรถบ้านหลักหมื่น FF Car ผมเนี่ยแหละตัวจริงนะครับไม่ว่าจะโทรศัพท์มาฟังเสียงกันก่อนก็ได้นะครับผมเนี่ยตัวจริงนะครับรีวิวนะครับตรงไปตรงมานะครับนะมาใครที่ชอบคันนี้แล้วนะครับผมนะฝากด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมนะนี่นะครับนะไม่เชื่อว่ามีประกันนะครับเดี๋ยวดูให้หน่อยให้ดูให้นิดนึงนะครับนะว่ามีประกันจริงหรือเปล่านี่ฮะนะไฟไหม้นะไฟไหม้สูญเสียสูญหายนะครับนะเห็นไหมไฟไหม้สูญเสียสูญหายนะครับผมนะรับประกันนะครับผมนะนี่นะครับ500,000ต่อคน10อะไรเนี่ย 10,000 หรือ10 ล้านต่อครั้งอะไรเนี่ยนะ เนี่ย2,300เนี่ยก็น่าจะเป็นประกันภัยชั้น3เนี่ยนะ วิริยะประกันภัยนะครับผมพรบอยู่ครบนะ ไม่ต้องอะไรแล้วนะไม่ต้องถามว่ารถขับดีไหมนะดูรีวิวเอา ดูรีวิวเอาพี่ FC นะไม่ต้องถามผมเยอะแล้วนะ ไม่ต้องถามผมเยอะนะนี่นะดูมีกระจกด้วยนะสำหรับท่านผู้หญิงที่ชอบความสวยความงามนะ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครที่ชอบนะผมยกหูโทรศัพท์ กิ้งๆมาได้เลยกับเจ้า Toyota Corolla Doraemon นะครับฝากไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ